เมื่อเธออยากเป็นดารา แต่กลับโดนหลอกไปขายบริการ จนถูกย่ำยีเป็นร้อยครั้ง คลิปนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Last Night in Soho แต่ก่อนจะไปรับชมช่วยกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ENJOY SPOILER ด้วยนะครับ เอลลี่ เทอร์เนอร์ เด็กสาวที่อาศัยอยู่กับยายในเมืองชนบทแห่งหนึ่ง เธอมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นดีไซเนอร์ชื่อดัง ซึ่งเอลลี่ก็ฝึกฝนจนสามารถสอบติดมหาลัยแฟชั่นในลอนดอน แต่ยายของเอลลี่ก็เป็นห่วงเอลลี่มาก เพราะการย้ายไปอยู่ในเมืองใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เนื่องจากแม่ของเอลลี่ก็เคยย้ายไปอยู่ลอนดอน เพื่อไปเป็นดีไซเนอร์เช่นกัน แต่กลับต้องเจอกับสิ่งเลวร้ายต่างๆในเมืองใหญ่ และตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ซึ่งการตายของแม่ก็ทำให้เอลลี่เคยมีอาการทางจิต มักจะเห็นภาพหลอนว่าแม่ยังอยู่ จนเธอต้องไปรักษา ยายของเอลลี่ก็เป็นห่วงว่า เอลลี่จะเจอกับปัญหาจนรับไม่ไหว และลงเอยแบบเดียวกับแม่ของเธอ เอลลี่ก็บอกให้ยายไม่ต้องเป็นห่วง เธอสามารถดูแลตัวเองได้ แต่เมื่อเอลลี่เดินทางมาถึงที่ลอนดอน แท็กซี่ที่เธอขึ้นก็พูดจาลวนลามเธอ จนเอลลี่ต้องขอลงจากรถและเดินต่อไปเอง เอลลี่มาถึงหอพักนักศึกษา เพื่อนร่วมห้องของเธอที่ชื่อว่าโจคาสตา ก็นิสัยไม่ค่อยจะดีนัก คิดว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่น และชอบพูดจาดูถูกเอลลี่ แล้วโจคาสตาก็พาเอลลี่ไปทำความรู้จักกับเพื่อนคนอื่นๆ แล้วพวกเธอก็ไปปาร์ตี้ด้วยกัน เอลลี่ดูจะเข้ากับใครไม่ค่อยได้ เธอก็เลยมานั่งแอบอยู่ในห้องน้ำ แต่โจคาสตากับเพื่อนๆก็ดันมาเข้าห้องข้างๆ และนินทาเอลลี่กันอย่างสนุกปากว่าเป็นเด็กบ้านนอกที่ใส่ชุดเฮยๆ เอลลี่เลยแยกตัวออกมา กลับมาที่ห้องเพื่อเข้านอน แต่แล้วโจคาสตาก็พาผู้ชายมาสะบึมในห้อง เอลลี่เลยต้องออกมาอยู่ห้องส่วนกลาง แต่ก็เป็นที่ที่คนในหอใช้ปาร์ตี้กันอีก เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าจอห์นได้มาชวนเอลลี่คุยด้วย แต่เอลลี่ก็ดูไม่ค่อยเป็นมิตรนัก เอลลี่ต้องนอนที่ห้องส่วนกลางจนเธอตื่นไปเรียนสาย จากเหตุการณ์ในคืนที่ผ่านมาทำให้เอลลี่อยากย้ายไปอยู่หอพักข้างนอก เอลลี่ไปดูห้องพักที่ยังว่างให้เช่า ป้าคอลลินซึ่งเป็นเจ้าของห้องพักก็ได้พาเอลลี่ขึ้นไปดูห้อง มันเป็นห้องพักเก่าตั้งแต่สมัยยุค หกสิบ แต่เอลลี่ก็ไม่ได้ติดใจอะไร เธอย้ายมาอยู่ที่นั่นในทันที แต่ในตอนกลางคืน ป้ายไฟร้านอาหารที่อยู่ข้างๆห้องพักของเอลลี่ส่องสว่างจนยากที่เอลลี่จะนอนหลับลง แต่แล้วจู่ๆ เอลลี่ก็ตื่นขึ้นมาในลอนดอนยุค หกสิบ เธอเดินเข้าไปในคลับแห่งหนึ่ง มีพนักงานมาถอดเสื้อคลุมของเอลลี่ไปเก็บให้ เมื่อเอลลี่มองในกระจก เธอก็เห็นผู้หญิงผมบลอนด์คนหนึ่ง เป็นภาพสะท้อนของเธอในกระจก เอลลี่เดินเข้าไปดูใกล้ๆ แล้วก็ติดตามดูชีวิตของผู้หญิงคนนั้น สาวผมบลอนด์เดินเข้าไปข้างในคลับ ผู้ชายทุกคนต่างก็มองมาที่เธอ เธอเดินไปคุยกับบาร์เทนเดอร์ว่าเธออยากสมัครเป็นนักร้องที่นี่ บาร์เทนเดอร์แนะนำให้เธอไปคุยกับแจ็ค หนุ่มรูปหล่อที่กำลังยืนคุยกับนักร้องชื่อดัง เธอจึงไปคุยกับแจ็ค แนะนำตัวว่าเธอชื่อแซนดี้ เธอมีเป้าหมายจะเป็นนักร้องชื่อดังคนต่อไป แจ็คชอบความมั่นใจของแซนดี้ พวกเขาจึงพูดคุยกันอย่างถูกคอ หลังจากนั้นแจ็คก็พาแซนดี้มาส่งที่บ้าน และขอเจอเธออีกครั้งในวันพรุ่งนี้ แซนดี้ตอบตกลง แล้วแซนดี้ก็มาเข้านอน ซึ่งเป็นห้องเดียวกันกับที่เอลลี่เช่าอยู่ และเอลลี่ก็ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เอลลี่ไปเรียนหนังสือ เธอได้นำชุดที่แซนดี้ใส่มาทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์ หลังเลิกเรียน จอห์นก็มาชวนเอลลี่คุยเหมือนเดิม ซึ่งเอลลี่ก็พูดคุยกับจอห์นอย่างเป็นมิตร ใช้คำพูดเหมือนที่แซนดี้พูดคุยกับแจ็ค จอห์นก็เลยชวนเอลลี่ไปเที่ยวด้วยกันในคืนนี้ แต่เอลลี่นึกขึ้นได้ว่า คืนนี้แซนดี้มีนัดกับแจ็ค เธอก็เลยบอกจอห์นว่าเธอไม่ว่าง คืนนั้นเอลลี่พยายามหลับตานอน แล้วเธอก็ได้ยินคนมาเคาะประตู ซึ่งเป็นแจ็คที่มารับแซนดี้ แจ็คพาแซนดี้ไปออดิชั่นที่คลับแห่งหนึ่ง เอลลี่ก็นั่งดูด้วย และเธอก็ชื่นชมความสามารถของแซนดี้ แซนดี้ได้งานที่นั่นในทันที แจ็คก็อาสาเป็นผู้จัดการดูแลแซนดี้ แล้วแซนดี้กับแจ็คก็ได้มาสะบึมกันในห้องของเธอ แล้วเอลลี่ก็ตื่นขึ้นมา เธอไปย้อมผมเป็นสีบลอนด์ทอง และซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวเหมือนแซนดี้ เอลลี่ไปสมัครทำงานในบาร์ที่อยู่ใกล้ๆกับที่พักของเธอ ระหว่างที่เอลลี่รอสัมภาษณ์งาน ก็มีลุงผมขาวคนหนึ่ง มองเอลลี่แบบแปลกๆ เมื่อเอลลี่เดินออกมาจากบาร์ ผู้ชายคนนั้นก็ตามเธอมา บอกว่าเอลลี่หน้าตาดูคุ้นๆ และถามว่าแม่ของเอลลี่เป็นใคร เอลลี่ก็บอกว่าแม่เธอเสียไปแล้ว และก็รีบเดินหนีออกมา ในตอนกลางคืน เอลลี่ก็เข้านอน แล้วเธอก็โผล่มาในคลับที่แซนดี้กำลังแสดงอยู่ แต่กลายเป็นว่าแซนดี้เป็นแค่แดนเซอร์โชว์จ้ำบะ เพื่อสร้างความหื่นกระหายให้กับผู้ชม เอลลี่ทนดูไม่ได้ เธอจึงเดินออกมา เอลลี่มาโผล่ที่ห้องแต่งตัวของแซนดี้ เธอก็เห็นแซนดี้กำลังเศร้า แต่แล้วแจ็คก็มาเคาะประตู เขาพาแซนดี้ไปพบกับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นชวนให้แซนดี้ไปอยู่กับเขาสองต่อสอง แซนดี้ก็ปฏิเสธ และบอกว่าเธอจะกลับบ้านกับแจ็ค แต่ผู้ชายคนนั้นกลับบอกว่าเขาดีลกับแจ็คไว้แล้ว แซนดี้ก็โมโหและลุกออกมา แจ็คก็มาบังคับแซนดี้ให้ไปกับผู้ชายคนนั้น แล้วเอลลี่ก็มาโผล่ที่ห้องนอน เธอก็เห็นแซนดี้นอนสลบอยู่บนเตียง และมีเงินวางอยู่บนโต๊ะข้างๆ แล้วเอลลี่ก็ตื่นขึ้น สรุปว่าแจ็คหลอกให้แซนดี้ขายบริการ เอลลี่มาเรียนหนังสือตามปกติ แต่เมื่อเธอเห็นโปรเจกต์เสื้อผ้าของแซนดี้ที่เธอทำ เธอก็นึกถึงเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับแซนดี้ เธอเลยอยากจะรื้องานนี้ทิ้ง แต่อาจารย์ก็มาห้ามไว้ หลังเลิกเรียน เอลลี่ก็มาทำงานที่บาร์ หลังจากนั้นยายก็โทรมาหาเอลลี่ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง เอลลี่ก็โกหกไปว่าเธออยู่ที่นี่สบายดี หลังจากวางสาย ลุงผมขาวก็มาทักเอลลี่อีกแล้ว และบอกว่าเอลลี่ทำให้เขานึกถึงผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อลุงผมขาวเดินจากไป พี่พนักงานประจำบาร์ก็มาเล่าให้เอลลี่ฟังว่า พวกผู้หญิงแถวนี้มักจะเตือนให้อยู่ห่างๆลุงแกไว้ เอลลี่กลับมาที่ห้อง เธอก็เริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เธอเห็นทุกคืนมันคืออะไรกันแน่ แต่แล้วแจ็คก็เปิดประตูเข้ามา และมาลากตัวเอลลี่ไป เอลลี่มาโผล่ที่คลับแห่งหนึ่ง แจ็คก็มาบอกกับแซนดี้ให้เธอไปเต้นเพื่อหาลูกค้า คนที่สนใจก็จะเลี้ยงเครื่องดื่มแซนดี้และไปลงเอยกันบนเตียง ทุกๆคืนแซนดี้ก็ต้องทำแบบนี้อย่างเดิมซ้ำๆจนร่างกายเธอก็เริ่มโทรม แต่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่พูดคุยกับแซนดี้มากกว่าปกติจนแซนดี้รู้ว่าเขาเป็นตำรวจตำรวจได้แนะนำให้แซนดี้หนีไปจากวงจรนี้ซะแซนดี้มองดูที่แจ็คและก็คิดว่าเธอคงหนีไปไหนไม่ได้เอลลี่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเธอก็เห็นวิญญาณพวกผู้ชายที่เคยมานอนกับแซนดี้เข้ามาหาเธอและถอดเสื้อผ้าออกเอลลี่ก็รีบวิ่งหนีออกมา หลังเลิกเรียนเอลลี่ก็ไม่อยากจะกลับไปที่ห้องนั้นอีกแล้วจอห์นก็มาชวนเอลลี่ไปเที่ยวงานฮาโลวีนด้วยกันเอลลี่ก็รีบตอบรับคำชวนในทันทีเอลลี่กับจอห์นสนุกด้วยกันในงานปาร์ตี้แต่แล้วเอลลี่ก็เห็นวิญญาณผู้ชายพวกนั้นเธอก็เลยวิ่งหนีออกมาจอห์นตามเอลลี่มาด้วยซึ่งเขาบอกกับเอลลี่ว่าไม่ว่าเอลลี่จะมีปัญหาอะไรอยู่เขาอยากจะช่วยเอลลี่ก็ขอให้จอห์นช่วยไปอยู่เป็นเพื่อนกับเธอที่ห้องเพราะเธอไม่อยากอยู่คนเดียว เอลลี่กับจอห์นก็วิ่งไปด้วยกันจนมาถึงที่ห้องของเอลลี่พวกเขาก็เริ่มจูบกันแต่แล้วเอลลี่ก็เห็นภาพว่าแจ็คกำลังจะฆ่าแซนดี้เอลลี่ก็ตะโกนโวยวายจนป้าคอลลินเจ้าของห้องพักต้องเปิดประตูเข้ามา เอลลี่ก็เห็นภาพแซนดี้มีเลือดสาดอยู่เต็มตัวป้าคอลลินไล่จอห์นออกไปจากห้องเพราะคิดว่าจอห์นทำร้ายเอลลี่แต่เอลลี่ก็บอกว่าเธอไม่เป็นไรตลอดทั้งคืนยันเช้าเอลลี่ก็ไม่หลับไม่นอนมานั่งแอบอยู่ในห้องน้ำ เอลลี่มาขอโทษป้าคอลลินกับเรื่องเมื่อคืนและรับปากว่าเธอจะไม่สร้างความวุ่นวายอีกป้าคอลลินก็ไม่ได้ว่าอะไร เอลลี่ก็ถามว่าที่ห้องเคยมีคนตายหรือเปล่า และเคยมีผู้หญิงที่ชื่อแซนดี้มาอยู่ไหมป้าคอลลินบอกว่าไม่ว่าจะที่ไหนก็มีคนตายทั้งนั้นและคนที่มาเช่าอยู่ก็มีเยอะแยะมากมายป้าคอลลินก็จำชื่อไม่ค่อยได้เอลลี่มาทำงานที่บาร์ก็เจอลุงผมขาวนั่งอยู่คนเดียวเขาเล่าให้เอลลี่ฟังว่าเมื่อก่อนเขามีหน้าที่ต้องดูแลผู้หญิงแถวนี้หางานให้พวกเธอทำจัดการไม่ให้สร้างปัญหาเอลลี่ฟังที่ลุงผมขาวพูดแล้วเธอก็นึกถึงแจ็คเพราะพี่พนักงานประจำบาร์ก็เคยเล่าไว้ว่าพวกผู้หญิงแถวนี้มักจะเตือนให้อยู่ห่างๆลุงแกไว้เอลลี่ก็เลยถามลุงผมขาวว่าเขารู้จักผู้หญิงชื่อแซนดี้ไหมลุงก็ตอบว่าเขารู้จักแซนดี้เป็นอย่างดีเอลลี่ก็บอกว่าเธอรู้ว่ามีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับแซนดี้แต่ลุงกลับบอกว่าแซนดี้ทำตัวเองถ้าแซนดี้ฟังเขาก็จะไม่ต้องเจอแบบนั้นพูดเสร็จลุงก็จะกลับทันทีเอลลี่มั่นใจแล้วว่าลุงก็คือแจ็คเขาฆ่าแซนดี้แต่ก็ยังลอยนวลเอลลี่จึงตามลุงไปบอกว่าเธอจะไปแจ้งตำรวจเธอรู้ว่าลุงทำอะไรกับแซนดี้ลุงก็หันมาบอกว่าเขาเบื่อจะคุยเรื่องไร้สาระนี่แล้วทันใดนั้นเองก็มีรถขับมาชนลุงที่กำลังจะข้ามถนนทุกคนออกมาดูเจ้าของบาร์ก็บอกให้โทรเรียกรถพยาบาลมาช่วยลินซี่ เอลลี่ก็ถามว่าลินซี่คือใครเจ้าของบาร์ก็บอกว่าลุงที่โดนชนคือลินซี่เป็นตำรวจที่ทำคดีเรื่องคุณโสแถวนี้สรุปว่าเอลลี่เข้าใจผิดไปที่ลินซี่รู้จักกับแซนดี้เพราะลินซี่คือตำรวจที่บอกให้แซนดี้เลิกเป็นคุณโสนั่นเองและที่พวกผู้หญิงเตือนให้ระวังลินซี่ก็อาจจะเพราะเป็นคุณโสที่กลัวโดนจับเอลลี่โทรเรียกให้จอห์นมารับเธอเธออยากจะกลับบ้านเธออยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้วจอห์นขับรถมาส่งเอลลี่ที่ห้องเช่าของเธอ เอลลี่จะขึ้นไปเก็บของ เธอบอกจอห์นว่าถ้าอีก สิบห้า นาทีเธอยังไม่ออกมา ให้จอห์นไปช่วยเธอด้วย เอลลี่มาหาป้าคอลินและบอกว่าเธอจะไปจากที่นี่แล้ว ป้าคอลินบอกให้เอลลี่ใจเย็นๆและเข้ามาคุยกันก่อน ป้าคอลินเอาชามาให้เอลลี่ แล้วจู่ๆป้าก็บอกว่า เธอจำคนชื่อแซนดี้ได้แล้ว แซนดี้มีความฝันที่จะเป็นนักร้องนักแสดงชื่อดัง แต่เธอกลับโดนหลอกให้มาเป็นคุณโส และแซนดี้ต้องตายทั้งเป็น อยู่ในห้องนั้นทุกๆคืน แต่มีอยู่คืนหนึ่ง ที่แจ็คมาข่มขู่แซนดี้ แซนดี้ก็เลยฆ่าแจ็ค ที่เอลลี่เห็นเลือดอาบตัวของแซนดี้จริงๆแล้วเป็นเลือดของแจ็คนั่นเอง ซึ่งนั่นทำให้แซนดี้รู้สึกดีมาก เธอก็เลยฆ่าผู้ชายทุกคนที่มาหาเธอ และซ่อนร่างของพวกมันไว้ในห้องนั้น เอลลี่เห็นจดหมายที่ส่งมาหาป้าคอลิน จ่าหน้าซองว่าอเล็กซานดราคอลิน ซึ่งแซนดี้เป็นชื่อที่ย่อมาจากอเล็กซานดรา สรุปว่าป้าคอลินก็คือแซนดี้นั่นเอง เอลลี่บอกว่าเธอเสียใจด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ป้าคอลินก็บอกว่าเธอไม่รู้ว่าเอลลี่รู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง แต่เอลลี่จะไม่ได้ไปบอกใครอีก แล้วเอลลี่ก็เริ่มปวดท้อง เพราะป้าคอลินแอบวางยาไว้ในชาของเธอ และจะฆ่าปิดปากเอลลี่ ในตอนนั้นเอง จอห์นก็มากดออดเรียกเอลลี่ ป้าคอลินก็เลยหยิบมีดจะไปจัดการกับจอห์น แต่เอลลี่ก็ลุกไปขัดขวาง จนทำบุหรี่ของป้าคอลินตกพื้น ป้าคอลินจัดการกับเอลลี่ และจะไปจัดการกับจอห์นต่อ เธอเปิดประตูให้จอห์นเข้ามา แล้วเอลลี่ก็บอกให้จอห์นหนีไป ป้าคอลินก็เลยแทงจอห์นที่ท้อง เอลลี่จะมาช่วย แต่ก็โดนป้าไล่ฟัน ไฟได้ไหม้ห้องของป้าคอลิน แต่เธอก็ไม่สนใจ เอลลี่หนีตะเกียกตะกายจนขึ้นไปถึงที่ห้องของเธอ แต่แล้วเอลลี่ก็โดนพวกวิญญาณมาจับไว้ พวกมันขอให้เอลลี่ฆ่าแซนดี้เพื่อล้างแค้นให้พวกมัน แล้วป้าคอลินก็เปิดประตูเข้ามา เธอได้เห็นแจ็คกับวิญญาณผู้ชายพวกนั้น แล้วแจ็คก็เข้ามาทำร้ายเธอ ป้าคอลินก็ได้สติ และบอกให้เอลลี่หนีไปซะ เธอกำลังจะจบชีวิตตัวเอง แต่เอลลี่ก็มาห้ามไว้ เอลลี่เห็นป้าคอลินเป็นแซนดี้ เธอได้เข้าไปกอด และจะพาแซนดี้หนีไปจากที่นี่ แต่แซนดี้ก็บอกเอลลี่ช่วยเธอไม่ได้แล้ว ให้ไปช่วยเด็กผู้ชายที่อยู่ข้างล่าง เอลลี่ก็ไปหาจอห์น แต่จอห์นสลบไม่ฟื้น แล้วหน่วยดับเพลิงก็มาช่วยพวกเขาได้ทันเวลาพอดี หลังจากนั้นผลงานเสื้อผ้าที่เอลลี่ออกแบบก็ได้ถูกจัดแสดง ยายกับจอห์นก็มานั่งดูด้วย ทุกๆคนต่างก็ชื่นชมเอลลี่ เอลลี่มองดูตัวเองในกระจก เธอก็เห็นแม่ของเธอ ยายกับจอห์นได้มาแสดงความยินดีกับเอลลี่ เมื่อเอลลี่หันไปดูกระจกอีกครั้ง เธอก็เห็นแซนดี้ยังอยู่กับเธอ คิดเห็นยังไงกันบ้าง ช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Enjoy Spoiler ด้วยนะครับ สวัสดีครับ